ค่าเสื่อมราคานะครับเป็นค่าใช้จ่ายหนึ่งนะครับที่การบัญชีภาษีอากรจะต้องให้ความใส่ใจและก็ระมัดระวังนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับ วันที่ 1 มีนาคม 2561 บริษัทซื้อรถยนต์บรรทุกราคา 500,000 บาท และเมื่อสิ้นปี 31 ธันวาคม 2561 บันทึกบัญชีปรับปรุงรายการค่าเสื่อมราคา โดยเดบิตค่าเสื่อมราคารถยนต์ 100,000 บาท เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์ 100,000 บาทนะครับ ซึ่งการคำนวณค่าเสื่อมราคาใช้วิธีเส้นตรงคือ 5 ปี โดยอาศัยการคำนวณ 500,000 หารด้วย 5 ตกปีละ 100,000 บาทนะครับ ข้อเท็จจริงนะครับจากการตรวจสอบบัญชีและเอกสารนะครับ จะพบว่าค่าเสื่อมราคาปี 2561 นั้นเนี่ยนะครับ เริ่มนับเมื่อ 1 มีนาคม 2561 ดังนั้นจึงถือว่าการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยไม่เต็มปี การปรับปรุงทางบัญชีนะครับ จะต้องมีการปรับลดค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ โดยเดบิตค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์ เครดิตค่าเสื่อมราคารถยนต์นะครับ วิธีการได้มาของตัวเลขก็คือ จากการที่คิดค่าเสื่อมราคาปีละ 100,000 นะครับ ก็เอา 100,000 คูณ 10 นะครับ คือนับจากมีนาถึงธันวาหารด้วย 12 เดือนนะครับ ตก 83,333.33 บาท แล้วก็ลบจากยอด 100,000 ที่บันทึกไปก่อนหน้านั้นนะครับทำให้มียอดผลต่างคือ 16,666 ซึ่งก็เอายอดนี้นะครับมาคิดลดค่าเสื่อมราคาสะสม แล้วก็ค่าเสื่อมราคารถยนต์ลงนะครับ การปรับปรุงทางภาษีอากรนะครับ สมมุติว่ากำไรทางบัญชีปรากฏนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาค่าเสื่อมราคารถยนต์เมื่อสักครู่ที่บันทึกไว้สูงไปเนี่ยมาปรับโดยบวกเข้ากับกำไรนะครับ 16,666 บาทนะครับ เราก็จะได้กำไรสุทธิทางภาษีอากรนะครับ